ฟังก์ชันที่ตอนซื้อ Apple Watch มาผมคิดว่าไม่ได้ใช้แน่นอน ฟังก์ชันนั้นก็คือฟังก์ชันแจ้งเตือนการชนครับ ก็คือว่าผมคงคิดว่าเราคงไม่น่าจะเป็นอะไรหรอกมั้งรถชนหรืออะไรอย่างเงี้ย ผมอะได้ไปออกกองมาแล้วรถตู้ที่ผมนั่งไปอะเกิดประสบอุบัติเหตุ พุ่งชนกับเสาไฟฟ้า ช่วงเวลาแบบประมาณเกือบจะ6โมงแล้ว ซึ่งพอพุ่งชนกับเสาไฟฟ้าปุ๊บรถแบบโอ้โหกลิ้งมากดูสภาพรถนี่เลยผม insert รูปให้ดู สภาพรถคือแบบเละมาก คือผมกับพี่ในรถอะสลบไปนะ แต่เจ้า Apple Watch เนี่ยพอมัน detect ได้ปุ๊บอะมันสั่นที่ข้อมือผม แล้วก็ส่งเสียงร้อง แล้วเหมือนกับว่าถ้าผมยังไม่ตื่นมากดปิดมันอะมันจะโทรฉุกเฉินให้แล้วส่งพิกัดไปให้ว่าเราเนี่ยเกิดอุบัติเหตุในบริเวณไหน แต่ทีเนี้ยพอมันสั่นกับส่งเสียงอะผมกับพี่ในรถอะตื่นขึ้นมาก่อนครับ ตื่นขึ้นมาเสร็จปุ๊บได้สติพอเช็คร่างกายตัวเองไม่เป็นไรแล้วก็ค่อยๆ ปีนออกจากรถโทรแจ้งตำรวจแล้วเรียกกู้ภัยมาครับเพราะว่าพี่คนขับอะเขาอยู่ด้านหน้าเนอะเขาก็ติดอยู่กับตัวรถอยู่ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหน่อยๆ7 โมงทีมกู้ภัยสามารถแบบพาตัวของพี่คนขับอะออกจากรถได้เพราะมันชนข้างหน้าเนอะเขาขาเขาตัวเขาติดอยู่กับด้านหน้ารถเลย ซึ่งมันก็คิดว่าใช้เวลาไม่นาน เพราะว่าเห็นว่าเขาอะตอนแกะออกมาคือต้องมีเครื่องมีอะไรแบบเยอะมาก ถ้าแบบว่าไม่ได้เจ้า Apple Watch ตัวเนี้ยที่มันเตือนการชนแล้วแบบส่งเสียงกระสั่นเนี่ย คิดว่าก็คงใช้เวลานานกว่านั้นนะครับ ตอนซื้อมาว่าไม่ได้ใช้แน่นอนอะแต่สุดท้ายมันใช้งานได้ แล้วมันใช้งานได้จริง แล้วมันก็ช่วยชีวิตของทุกๆคนเอาไว้ จะเรียกว่าช่วยชีวิตเลยทำให้แบบได้สติอะแต่ถ้าสมมติเกิดชนอุบัติเหตุที่มันแรงกว่านี้แล้วแบบไม่ได้สติมันก็คงส่งพิกัดแล้วก็โทรฉุกเฉินออกไป คิดว่ามันก็คงช่วยได้ แต่ผมยังไปไม่ถึงขั้นที่หมดสติขนาดนั้น แต่ก็คิดว่าคงไม่อยากจะมารีวิวฟังก์ชันนี้อีกแล้ว <laughs> เอาแค่นี้พอ เพราะฉะนั้นแบบอ่ะใครที่แบบจะซื้อ Apple Watch ก็ลองดูครับว่าอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นใกล้ตัวเรา เพราะฉะนั้นมีไว้ดีกว่าครับ